ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทรอตนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำวันที่ 16 มิถุนายนพุทธศักราช 2567 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเดือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียเนี่ยทำยังไง ให้หนักกลายเป็นเบาแล้วเราก็จะเสริมด้วยวิชาไพ่โหราศาสตร์นะครับเพื่อความแม่นยำครับอีกนะฮะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีมังกรนะครับจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระเสาร์เนาะแน่นอนครับเราจะเรียกว่าตนุนะครับถ้าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเนี่ย ท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าดาวพระเสาร์ไปสัมพันธ์ดีก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นได้นะครับเอาละแต่เราอะไปอยู่ในภพเรือนดีแน่ๆ ตัวเราไปอยู่ในราศีกุมไปอยู่ในบ้านเพื่อนเรานะ ที่ ก็คือหนึ่งเดียวน่ะก็คือพระราหูเนี่ยแหละอันนี้เป็นเพื่อนซีเราเนาะการที่เราไปอยู่ในบ้านเพื่อนเราเนี่ยขอให้เพื่อนเราเนี่ยอย่ามีปัญหาเท่านั้นเองถ้าเพื่อนเราอยู่ดีมีสุขเราก็ยิ่งเจริญก้าวหน้าไปด้วยนะครับก็ปรากฏว่าตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกุมในวิชาโหราเรียกว่าภพกดุมภะที่แปลว่ารายได้การเงินการทองก็แสดงว่าเรามีเกณฑ์นะครับที่จะประสบผลสำเร็จ เรื่องของการเงินการทองนะก็อยู่ที่องค์ความรู้ของเราอยู่ที่โอกาสอยู่ที่วาสนาของแต่ละคนนะครับว่ามีดาวอะไรตั้งรับถ้าคุณมีดาวดีคุณก็เฮงแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดคุณมีดาวยุ่งๆก็ต้องคอยแก้ปัญหากันไปเนาะแต่แน่นอนครับการที่เราไปอยู่ในเรือนการเงินถือว่าไปอยู่ในเรือนที่ดีนะก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินการทองได้ก็ยินดีกับชาวราศีมังกรด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะเปิดไพ่เสริมเรื่องนี้อย่างไรให้รวยแบบยั่งยืนให้รวยแบบประสบผลสำเร็จกันเลยทีเดียวนะครับก็คือนะครับ การหาเงินหาทองเนี่ยนะครับจะเกิดจากเขาเรียกว่าการเข้าใจคนดีกว่าว่าคนเราเนี่ยเข้าใจในเรื่องของอะไรและเราก็ตอบโจทย์สิ่งนั้นให้ได้เราก็จะประสบผลสำเร็จจากไพ่เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นไพ่นะครับกามเทพซึ่งเป็นไพ่แห่งความรัก นะท่านคนเดียวก็ล้อมรอบไปด้วยหญิงสาวนะนั่นก็หมายความว่า ถ้าเราดูจากรูปเนี่ยหญิงสาวก็อาจจะพึงพอใจในความงามขององค์กรรมเทพนะในขณะเดียวกันองค์กรรมเทพก็นะครับ เผื่อแผ่ทุกคนนะก็เอามือไปจับ นะไหล่ทุกคนเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าไม่ปฏิเสธนะ ก็แสดงว่าการเงินการทองเนี่ยไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนเส้นทางอะไรยังไงขออย่าผิดกฎหมายอย่างเดียวนะครับคุณก็สามารถที่จะทำนะครับได้หลายๆอย่างนะครับพร้อมกันนะแต่อยู่ในเงื่อนไขของความ ตอบโจทย์ความพึงพอใจซึ่งกันและกันนะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จเรื่องของการเงินการทองอย่างดีเยี่ยมนะอ่ะเพราะเราได้ไพ่กรรมเทพเนาะเดี๋ยวเรามาเสริมนะฮะด้วยไพ่โหราศาสตร์นะว่าท่านจะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับแน่นอนครับได้พุธศุกร์นะก็ จะโดดเด่นนะในเรื่องของเอกสารสัญญาโดดเด่นในเรื่องของวาจาโดดเด่นในเรื่องของคำพูด ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวสื่อสารอยู่แล้วดาวศุกร์เป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวความรักของโลกเนาะนั่นหมายถึงว่าพอเราได้คู่ธาตุเนี่ยตัวนี้เขาเรียกเป็นคู่ธาตุนะ ก็คือจะมีความมั่นคงนั่นก็หมายความว่าชาวราศีมังกรคุณมีเกณฑ์ที่จะมั่นคงในเรื่องของการเงินการทอง นะที่เกิดจากความเข้าใจคนในลักษณะต่างๆนะว่าคนเราเนี่ยต้องการอะไรนะเราก็ไปทำสิ่งที่เขาต้องการตอบโจทย์ นะแค่นั้นเองคุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับถ้าเกิดท่านใด มีโอกาสนะฮะสวดมนต์ก็สวดคาถาที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองไม่ว่าจะเป็นคาถาเงินล้าน นะครับคาถาที่เกี่ยวกับเรื่องของการดึงโชคลาภนะครับเสิร์ชใน YouTube มีเยอะแยะไปหมดนะลองดูนะครับก็มีหลายคาถาเลยนะอ่ะก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะฮะดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เนี่ยเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะฮะสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับก็คือไปอยู่ในราศีเมถุนเนี่ย ตั้งแต่วันที่15เนาะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 5:03 น.มรณะไปอยู่ในเรือนของอริก็ต้องระมัดระวังศัตรูนิดนึง นะถ้าช่วงนี้เรามีโจทย์หรือมีอะไรที่มันขัดแย้งกับคนอื่นนิดนึงนะครับนะเขา นัดไปเคลียร์หรือนัดอะไรไปนะเคลียร์ได้ที่เดียวนะครับโรงพักอย่างเดียวนะไปเคลียร์ที่อื่นไม่ต้องเคลียร์นะครับบางทีอาจจะมีปัญหาบางคนมีปัญหากับแฟนบางคนมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือมีปัญหาอะไรก็สุดแท้แต่นะพยายามอย่าไปเดี่ยวๆโดดๆนะเอาคนไปด้วยนะถ้ามันเป็นเรื่องที่มันหนักๆก็ไปเคลียร์กันที่โรงพักดีที่สุดนะเพราะว่าคำว่ามรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจที่อยู่เรือนอริก็คือศัตรูเนี่ยครับไม่หวังดีนะอาจจะทำให้เกิดเรื่องยุ่งๆนี่ในกรณีที่พื้นดวงคุณมีดาวปะทะนะ หรือมีดาวไม่ดีตั้งรับเช่นดาวอังคารดาวเสาร์ดาวราหูเนี่ยที่ตั้งรับอยู่ในราศีเมถุนแล้ว เป็นการกินีหรืออะไรประมาณนี้เสริมลงเข้าไปด้วยนี่ก็อันนี้อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะอันนี้ก็ยกตัวอย่างนะแต่ไม่ได้ว่าทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะก็คือให้ระมัดระวังไว้เพราะว่าคำว่ามรณะเนี่ยไปอยู่ในเรือนอริบางคนก็อาจจะเกี่ยวเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บไม่สบายก็ได้นะไม่ได้หมายถึงศัตรู เสมอไปนะครับแต่ว่าเอาละมันเป็นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนั่นแหละก็ให้ระมัดระวังไว้นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะก็คือจริงๆเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ต้องบอกว่า เป็นไพ่คลื่นใต้น้ำนะแล้วก็เป็นไพ่ที่เหมือนกับยอมรับบางสิ่งบางอย่างถึงแม้ว่าตัวเองอาจจะ ไม่ชอบหรือไม่พอใจนะกับบางเรื่องเนี่ยแต่ด้วยความที่ว่า ยกมือไหว้อะก็คือเราก็อ่อนน้อมถ่อมตนนะอาจจะมีความไม่สบายใจบางอย่างแต่ก็สามารถที่จะเคลียร์ได้นะแต่เราก็ต้องแสดงความจริงใจนิดหนึ่งนะอย่างตัวเราเนี่ยยังมีบริวารซ้ายขวาเนาะ นั่นก็หมายว่าเราเองเนี่ยยอมแล้วเนี่ยก็ต้องให้คนข้างบ้านยอมด้วยนะคนในบ้านเราด้วยนะต้องให้เห็นพร้อมอ่ะจบคือจบเคลียร์คือเคลียร์เนาะไม่ใช่ว่าไปต่อความยาวสาวความยืดต่อนะคือจบก็ต้องให้มันจบกับปัญหาอะไรก็สุดแท้แต่ นะนั่นก็หมายความว่าบางทีอาจจะเป็นลักษณะเพื่อนร่วมงานทำงานกัน เราไปมีปัญหาอีกคนนึงเราจบแต่เพื่อนเราไม่จบมันก็ไม่ได้เนาะเราก็ต้องบอกเขาด้วยเฮ้ยตรงนี้มันจบแล้วเคลียร์แล้วนะอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าไม่ใช่ตัวเราคนเดียวมันก็ยังพ่วงคนอื่นด้วยที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรานะก็ให้เรามาระวังไว้นิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรเนาะอังคารเสาร์เนี่ยถ้าเกิด ไม่ทำตามนี้เนี่ยก็มันมีความแตกหักกันเยอะนะดูเห็นไหมต้นไม้เนี่ยโดนมีดฟันซะเละเลยนะ ก็พิฆาตกันเลยอ่ะนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นในลักษณะที่ว่า ถ้ามันไม่ยอมหรือมีปัญหาเรื่องใดเนี่ยมันถึงขั้นแตกหักเลยนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรถือว่าเป็นไพ่ที่แรงที่สุดนะครับใน บรรดาคู่ดาวเนาะ ดาวอังคารดาวเสาร์เนี่ยดาวอังคารกล้าดาวเสาร์อึด นะแล้วเวลาเจอกันนี่ก็มักที่จะโอ้โหลงเอยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะนั่นหมายถึงว่าใครคิดที่จะมีปัญหามีศัตรูหรือมีอะไรในช่วงนี้ นะควรหยุดก่อนควรหยุดก่อนอยู่ห่างๆนี้ห่างๆนะแล้วมีปัญหาอะไรก็ไปเคลียร์กันนะที่โรงพักนะหาโอกาสสวดมนต์นะครับไหว้พระนะคาถาเกี่ยวกับในเรื่องของสายเหนียวหน่อยก็ได้นะหรือไม่ก็คาถาต่ออายุหน่อยก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคาถาอิติปิโสเท่าอายุบวกหนึ่งก็ได้หาโอกาสทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงบริจาคเลือด นะแล้วก็ ทำบุญทำทานนะฮะก็ ถือว่ารุนแรงนะ สำหรับคนที่กำลังจะมีปัญหาตอนนี้เนี่ยเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ยทิ้งไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ อ่ะประมาณนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะอย่าพยายามอย่ามีศัตรูดีที่สุด นะอยู่แบบนักเมตตามหานิยมนี่ดีที่สุดละยกมือไหว้สองมือพนมนี่ดีที่สุดละ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดู กันต่อนะฮะดาวอังคารเนาะ ดาวอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพลาภผลเนาะ หรือภพโชคดีอ่ะหรือภพโอกาสอะไรอย่างเงี้ยอีกภพเรือนหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรือนที่ดี ในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าภพพันธุ พันธุเนี่ยแปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ คนในครอบครัวนะหรือบรรยากาศในบ้านอะไรประมาณนี้นะวงศาคณาญาติค่อนข้างจะ ครอบคลุมเยอะอยู่นะพอเป็นเกษตราธิบดีเนาะก็ส่งผลให้เราเองเนี่ยอาจจะมีความมั่นคงในเรื่องของ หลักทรัพย์ต่างๆบางคนก็อาจอยากจะมีบ้านมีรถนะเพราะคำว่าเกษตรแปลว่ามั่นคงไงหรืออาจจะเริ่มวางแผนเกี่ยวกับในเรื่องของการจะก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆบางคนก็ไปเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติมนะก็ถือว่าโอเคแหละคำว่าเกษตรแปลว่าดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งอ่ะดาวราบผล ดาวราบผลก็ไปอยู่ในเรือนหลักทรัพย์ก็สามารถนะแปลสภาพหลักทรัพย์ต่างๆจะซื้อจะขายจะเช่า อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปประสบผลสำเร็จแบบสุดยอดเลยคือไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไหลตามน้ำเนาะไพ่จากานาตเนี่ย คือทุกดิวทุกการเจรจา จะ มีคำตอบที่พึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับนั่นก็หมายความว่า ดิวกันจนกว่าได้เรื่องอ่ะ จนได้เรื่องได้ราวสำเร็จทั้งคู่อ่ะติดขัดเรื่องอะไรบางทีจะซื้อจะขายกันก็ต่อรองกันต่อรองได้เท่าไหร่ติดขัดอะไรยังไงคือเขาเรียกว่าสืบค้นกันไปจนแบบว่าได้ข้อสรุปอ่ะ นะแต่ขออย่างเดียวอย่าหัวเสียก่อนละกัน นะเราจะแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของ มาตรฐานทั่วๆไปนะไม่ใช่ว่าของเขาขายล้านหนึ่งไปขอเขา300,000อย่างเงี้ย อันนี้มันก็อาจจะโดนทุบได้นะมันก็ต้องดูด้วยว่ามันอะไรยังไงเนาะก็ต้องคือว่า อาจจะต่อรองกันนะขายหลักทรัพย์นู่นนี่นั่นอาจจะ คุยกันในเรื่องของค่าโอนอะไรก็ว่ากันไปนะหรือค่าในหน้าอาจจะช่วยอะไรเงี้ยมันดิวได้ นะแต่แบบอะไรที่มันแบบว่า เป็นปัญหาอุปสรรคก็มาลง แนวความคิดนะช่วยเหลือกันว่าทำยังไงมันถึงจะแก้ไขปัญหาได้อะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่ามันจะไม่เป็น ลักษณะที่แบบว่าได้สมที่เราปรารถนาทุกอย่างเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เหมือนแบบว่ารับฟังทุก ความคิดเห็น อะไรประมาณนี้นะถึงแม้มันจะไม่ได้แต่ว่าเราก็ได้องค์ความรู้นะว่าเฮ้ย ลูกค้าเขาติดตรงนี้ตรงนี้เราก็จะได้เป็นองค์ความรู้นะแต่ที่แน่ๆเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเขาคิดยังไง นะก็จะทำให้เรื่องราวต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะไพ่ใบนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ โหราศาสตร์เสริมอีกนิดนึงนะ อันนี้เป็นไพ่ที่อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าคือไพ่ใบนี้อาทิตย์ จันทร์และก็ราหูเนี่ยจริงๆเป็นไพ่เกิดคลาดเนาะเรียกว่า จันทรุปราคาหรือสุริยุปราคาเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคือบางครั้งก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องมี limit ละกันนะไพ่ใบแรกเนี่ยไพ่จักรนะแบบว่าตามใจเนาะ คือจะยังไงก็ได้นะแต่ไพ่ใบนี้คือไพ่เอาเปรียบเลยเนี่ยไพ่เอาเปรียบเลยหมายถึงเขาเอาเปรียบเราแบบเต็มคาราเบลเลยนะนั่นก็หมายความว่า อะไรที่มันเกินไปเราก็ต้อง bye bye นะคนที่มีศักยภาพ ที่พร้อมแล้วก็ไม่เคี่ยวไม่อะไรมากเนี่ยมีอยู่ นะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่มานะก็เอาให้มันพอดีอ่ะสมเหตุสมผลนะตามท้องเรื่องแล้วกัน ถ้ามันเกินไปก็ bye bye นะเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยมาสรุปด้วยไพ่ที่เราจะเจอคนที่ค่อนข้างจะเอาเปรียบเนาะแล้วก็เป็นคนที่เห็นแก่ได้เอาอย่างเดียวอ่ะ ไม่ยอมจ่ายเอาอย่างเดียวอันนี้ก็นะให้ระมัดระวังไว้หน่อย นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพุธกันนิดนึงดาวพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะในราศีเมถุนนะครับเราจะเรียกว่าภพ อริเนาะที่แปลว่าอุปสรรคอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่า ความสำเร็จเนาะความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จความดีงามอะไรต่างๆนะ ก็ในช่วงของวันที่10เนาะไปจนถึง26เนี่ยเวลา 6:45 น.เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีเลยอันนี้ดีเลย เกษตรแปลว่ามั่นคงก็แสดงว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาเนี่ย เราสามารถแก้ไขได้ด้วยกฎหมายแก้ไขได้ด้วยข้อสัญญา แก้ไขด้วยเรื่องของการเจรจาต่อรองนะคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหาเนี่ยยังไงก็อยู่ในกรอบของสัญญาของกฎหมายเนี่ยรับรองว่าเราประสบผลสำเร็จเพราะคำว่า อริเป็นเกษตรเนี่ยแสดงว่าสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาที่มันยุ่งยุ่งวุ่นได้นะผ่านพ้นได้ทุกอย่างผ่านพ้นได้แต่ก็ต้องอยู่ในกรอบนะของการสื่อสารซึ่งกันและกันนะ อีกภพเรือนหนึ่งนะมาจากเจ้าเรือนสุภะ สุภะไปอริเนี่ยก็คือการ ขันอาสาแล้วกันขันอาสาช่วยเหลือหัวหน้างานขันอาสาทำเรื่อง ราวต่างๆที่มันยุ่งยุ่งให้มันดีขึ้นเนี่ยเวลาสุนี่มองแง่ดีนะเราเรียกสุภาพไปหลีแก้ปัญหาที่มันยุ่งเหยิงให้มันดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นกาลกินีมันจะยุ่งนิดนึงเพราะว่า คำว่าสุภาพอริ และเป็นเกษตรเนี่ยมันแปลว่าโดนแต่ปัญหาซ้ำๆโดนปัญหาเดิมๆแล้วมันแก้ไม่ได้นะเคยถูกเอาเปรียบยังไงก็ถูกเอาเปรียบอย่างนั้น เจอเผือกร้อนงานดีไม่เคยได้ได้แต่งาน เผือกร้อนทั้งนั้นอ่ะอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็รับจบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ได้แค่คำขอบคุณอะไรประมาณนี้ แล้วเราเวลามาขอใหม่ เราก็ เอื้อมละอาเบื่อเนี่ยมันประมาณเนี้ยมันจะเจออะไรที่มันซ้ำซากให้ระมัดระวังไว้หน่อยแค่นั้นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร นะก็ต้องคือเหลี่ยมมาก็ต้องเหลี่ยมไปนะ เนี่ยไพ่เนี้ยเขาเรียกไพ่เหลี่ยมก็คือว่า ไพ่พระนางกายตีเนี่ยไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถานะ ไพ่ก็ออกแนวประมาณนี้ก็คือค่อนข้างที่จะไหวพริบปฏิภาณดี นะเหลี่ยมมาเหลี่ยมไปเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับแค่นั้นเอง บางทีแบบว่าจะมาไหว้วานให้ทำนู่นทำนี่ นะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยขอบใจคำเดียวนี่ไม่ได้นะอาจจะครั้งหนึ่งสองครั้งว่าไปแต่เลยสามครั้งนี่คือไม่ได้แล้วนะเลยสามครั้งนี่คือคุณนี่คือแบบ เขาเรียกว่าโดนเอาเปรียบกันแบบเต็มคาราเบลแล้วอะนะเขาเรียกว่าทำดีจนไร้ค่าแล้วต้องระมัดระวังหน่อยนะ คือไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ทันคนแล้วกันนะถ้าเรามีเรื่องที่เรา อึดอัดใจเนี่ยแล้วเราหาคำตอบไม่ได้เกี่ยวเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะช่วยเหลือแล้วช่วยเหลืออีกเนี่ยก็ลองไป search ในกระทู้นะในแอปพลิเคชันต่างๆนะ ลองไป search ดู นะมันปัญหาเรื่องนี้มันเกิดอะในโลกออนไลน์มีเยอะลองดูเดี๋ยวเขาจะมีทางออกที่นะครับเหมาะกับจริตคุณแล้วกันเนาะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนี่ไงอาทิตย์ราหูด้วยนะ คือคำว่าอาทิตย์ราหูนี่เป็นไพ่เอาเปรียบอ่ะเป็นไพ่เอาเปรียบเป็นไพ่จ้องจะเอาเปรียบทุกหนทางอ่ะนะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนลักษณะประมาณนี้อาทิตย์ราหูเจอกันนี่ตึงค่าเนี่ยมีปัญหาแน่ นั่นก็หมายถึงว่าถ้าใครมา ทำอะไรรู้สึกว่ามันอึดอัดใจนะก็ต้องปฏิเสธให้เป็นนะถ้าปฏิเสธไม่เป็นอาจจะยุ่งวุ่นนะหาโอกาสสวดมนต์นะให้ตัวเองเข้มแข็งหน่อยนะก็คือคาถาพาหุงมหากาฬเนาะนะจะได้คนเกรงใจอ่ะเวลาเราสวดคาถาพาหุงมหากาฬเยอะๆเนี่ย บางทีคนเขาจะมาเอารัดเอาเปรียบเราเขาจะเกรงใจ เพราะคาถานี้เป็นคาถาที่สรรเสริญบารมีองค์พระพุทธเจ้าเนาะ นะเราล่อท่องคุ้มไว้เลยนะเรามีอำนาจบารมีเนาะเวลาใครจะมายุ่งกับเราก็ไม่กล้าแล้วทีนี้นะก็หาโอกาสลองสวดดู อ่ะต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพฤหัสบดี กันนิดหนึ่งนะ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมีนอันนี้ก็มาจากภพสหชะ ที่แปลว่าเพื่อนฝูงนั่นแหละสังคมคนสนิทคนใกล้ชิด นะคนหมู่มากแต่อีกภพหนึ่งอ่ะไม่ดีวินาศแปลว่าเสียหายวินาศแปลว่าล้มละลายวินาศแปลว่ากักขังจองจำขาดอิสรภาพต่างถิ่นแดนไกล นะ มุมดีก็สหชะเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรเนี่ยนะจะเป็นอะไรที่โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการ connection การติดต่อ connection ทำให้เกิดเงินเกิดทองมีการ ขยันหา connection อะไรประมาณนี้นะแล้วดาวพฤหัสเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยเขาเรียกอัมพุอุดมเกณฑ์ นะก็ปรากฏว่าทำไปทำมาก็เป็นที่ เขาเรียกว่าถูกอกถูกใจของผู้หลักผู้ใหญ่ นะเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวผู้ใหญ่ก็ถือว่าดีนะก็คือเป็นช่วงที่ไอเดียจินตนาการก็ดีการเข้าหาคนมีความสนิทสนมอะไรหลายๆอย่างผ่านหมด ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเป็นการกินีก็ระมัดระวังนิดนึง นะการกินีเนี่ยจะอ่านว่าดาวเจ้าเรือนวินาศไปปุตตะอันนี้ก็น่าจะเพ่งไปกับคนที่ใช้ชีวิต ประมาทเลินเล่อเล่นการพนันติดอบายมุขพวกนี้ให้ระมัดระวังไว้อาจจะเกิดเรื่อง ยุ่งๆนะถ้าเป็นการกินีนะถ้าเป็นการกินีแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติเนาะแล้วไปอยู่ในภพของปุตตะที่แปลว่าหลงละเลงอะไรประมาณนี้ด้วยแล้วดาวพฤหัสเวลาเป็นการกินีเนี่ย บางครั้งศีลธรรม บางครั้งอะไรประมาณนี้มันจะลดน้อยถอยลงนะมันก็เลยกลายเป็นว่า หลงเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแล้วมันก็จะเกิดเรื่องยุ่งๆวุ่นกับตัวเราเองนะ แล้วก็ เวลาวินาศไปปุตตะนี่มันมีปัญหาเรื่องชู้สาวได้ด้วยนะระมัดระวังนะแล้วเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะเขาบอกว่าอย่าไปเข้ามากสังคมอะไรเนี่ยถ้ามันเป็นอะไรที่มันมีปัญหาหรือว่าสังคมที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นสังคมแบบ ไม่ค่อยจะสู้ดีไม่ค่อยจะให้คุณนะมันฉุดชีวิตให้เราตกต่ำนะก็ออกซะเพราะว่าไพ่โมหินีเป็นไพ่สังคมไงแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นการกินเนี่ยได้ไพ่แบบนี้เขาบอกให้เข้าหามิตรเข้าหาสังคมนะครับที่คอยเสริมวิถีชีวิตเราให้เจริญรุ่งเรืองพากันไปทำดีอ่ะไฟดีอ่ะประมาณนี้นะเพราะเขาเป็นเจ้าเรือนสองเรือนไงดาวพฤหัส นะสหชาปุตตะเนี่ยแล้วได้ไพ่โมหินีเนี่ยเขาได้ยิ่งมี connection เรื่องอะไรเงี้ยดีแต่ถ้าคนที่เป็นการกินีเนี่ยพฤหัสเป็นการกินีเขาบอกอย่าเข้าสังคมเยอะเห็นไหมแล้วสังคมที่พากันลงเหวก็อยู่ห่างๆนะเลิกคบได้เลิกเลยอะไรประมาณนี้นะไพ่อีภพเรือนหนึ่งอีภพเรือนไม่ดีต้องทำนายแบบนี้นะครับนะเราไม่ต้องไปแบ่งข้างว่าอย่างงู้นอย่างนี้เนาะเราก็ทำนายไปเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า ไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงไพ่โหราศาสตร์นะก็เนี่ยมันก็ยุงอยู่ในลักษณะของความมัวเมาลุ่มหลงส่วนหนึ่งเนี่ยมันเพื่อนนะส่วนหนึ่งนะเพื่อนอาจจะมีอิทธิพลหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งมันเกิดจากเราเนี่ยมันไปติดใจเอง นะเพราะดาวศุกร์กับดาวราหูเนี่ยเวลาหลงอะไรมันหลงมัวเมาเลยนะชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่มก็ชอบอยู่นั่นน่ะ อะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าไม่โอเคนะถ้าเป็นการกินีได้ไพ่ใบนี้ไม่โอเคแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีแล้วได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่า คุณคลั่งไคล้นะหรือคุณหลงไหลกับสิ่งนั้นทำบ่อยๆนะถ้าเกิดในศัพท์เขาเรียกอิทธิบาทสี่นะก็คือแบบว่าคุณเครื่องแห่งความสำเร็จนะ มีความตั้งใจใจจดจ่อนะอะไรประมาณนี้นะโอ้ตรวจทานโอ้โหหลายๆอย่างเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะมีความเพียรนะแล้วแบบดาวเนี้ยศุกร์กับราหูถ้าไม่เสียเนี่ยเขาเรียกจะเป็นคนที่แบบว่า มีความมุ่งมั่นนะคลั่งไคล้ อะไรประมาณนี้นะอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่า ภพกัมมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต นะส่วนอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับไอเดียจินตนาการครับก็ ในช่วงวันที่14เนาะไปจนถึงสิ้นเดือนเลย เวลา 22:20 น.มาอยู่ในเรือนอลิแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับอันนี้เราจะเรียกว่ามันเป็นโหมดแก้ไขปัญหาละ คำว่าปุตตะนะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการไปอยู่ในเรือนอรินะก็แสดงว่ามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเรื่องการปกครองบุตรหลานลูกหลานนะก็นะให้เน้นในเรื่องของกฎระเบียบไปนะครับบางที มันสนิทสนมกันมากเนาะแล้วบางทีมันไม่เกรงใจกันอ่ะ <laughs> เราก็เลยต้องเอากฎระเบียบมาใช้หน่อยนะบางทีมันต้องให้รู้กันบ้างว่างานก็คืองานความสัมพันธ์ก็คือความสัมพันธ์นะ เวลาปุตตะอริมักที่จะมีลูกน้องไม่เก่งนะมีลูกน้อง พึ่งพาอาศัยลำบากนะหรือสร้างปัญหาให้นะครับ ก็อีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนการงานเนาะการงานอริก็อยู่ในโหมดแก้ไขปัญหานั่นแหละนะกัมมะไปอริก็อาจจะอยู่ในช่วงที่แก้ไขปัญหาเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นก็แก้กันไป นะก็คือ เวลา มีปัญหาก็ค่อยๆคิดนะครับนะอย่าใช้ อารมณ์เหนือเหตุผลแค่นั้นแต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นในลักษณะแบบว่าไม่ได้แบบทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรมันเป็นแค่หงุดหงิดเท่านั้นเองคือไม่ได้ดังใจออกแนวลูกงอนมากกว่าออกแนวเครื่องมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยคือมันเป็นปัญหาแบบความรู้สึกเล็กๆน้อยๆอ่ะ ยังแบบไปงานกันจะรอหน่อยก็ไม่ได้จะได้ติดรถไปด้วยอะไรเงี้ยมันเรื่องเล็กน้อยอ่ะแต่ว่ามันเกี่ยวกับความรู้สึกไงแค่นั้นเองเกี่ยวเรื่องของการงานอะไรแบบเนี้ยบางทีไปนั่งกินไม่ตักน้ำมาให้หรือไม่ถามว่ากินน้ำอะไรงอนโกรธอะไรเงี้ยมันแค่นั้นเองมันจุกจิกแบบ ในเรื่องความรู้สึกอ่ะแค่นั้นให้เรามาระวังไว้หน่อย <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนิ่งนะนิ่งนิ่งนิ่งพระศิวะคือนิ่งนะนิ่ง นิ่งทุกอย่าง นะความ สงบนิ่ง <laughs> ก็จะช่วยให้คุณรอดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะก็อย่าไปถือโทษโกรธเพื่อนฝูงหรืออะไรเลยในวิถีชีวิตนะบางทีเขาอาจจะไม่ตั้งใจบางทีเขาอาจจะเผลอแค่นั้นเองนะ ก็เรามานั่งพิจารณาว่า ตรงนี้มันทำเกินกว่าเหตุไหม ถ้ามันเป็นลักษณะที่เผลอเรอกันได้ก็อย่าไปถือโทษโกรธกัน นะแต่ถ้าเกิดเราเห็นแล้วมันจงใจเลยอ่ะมันจงใจเลยว่ามันจะทำให้เราขายขี้หน้าอะไรเงี้ยเราก็พิจารณาโอ้ไอคนอย่างนี้ใช่ไหมไม่คบแล้วเลิกคบ ก็แค่นั้นเองนะคนไหนดีเราก็คบคนไหนไม่ดีเราก็ไม่คบนะเพราะว่ามันสัมพันธ์กับวิถีชีวิตเราไงเพราะดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนกัมมะเราด้วย กัมมะอริเนี่ยอะไรที่มันเป็นอริหรืออุปสรรคในชีวิตเราเนี่ย นะให้เราชั่งดูว่า ฝั่งดีกับฝั่งไม่ดีอันไหนมากกว่า นะถ้าฝั่งไม่ดีมากกว่าไม่รู้จะทนอยู่เพื่อนะ มันก็ต้อง นะ แต่ถ้าเกิดว่าดี50เสีย50ก็เลือกเฉพาะสิ่งดีๆสิ่งไม่ดีเราก็อย่าไปยุ่งกับเขาแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะก็ใช้สติให้มากๆก็รอดพ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไร นะก็ส่วนใหญ่แล้วปัญหาก็เจรจาก็จบแล้วนะ เพราะว่าได้ไพ่คู่วิชาการอาทิตย์นะครับกับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวคู่วิชาการ นะแล้วก็อาทิตย์กับ พระพุธรวมกันเป็น5ก็คือด้วยเหตุผลนะ ตรรกะเหตุผลคุยกันนะด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็สามารถผ่านพ้นนะถ้าอยากให้มันขลังๆหน่อยก็เอาโอกาสท่องคาถานะสาริการินทองหน่อยคนจะได้แบบ ฟังปุ๊บจะถูกจะผิดก็เข้าข้างเราเสมอนะครับนะอย่างนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระราหูกันนิดนึงนะ ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของเรา แปลว่ากระดุมพระรายได้การเงินการทองไปสถิตอยู่ในเรื่องของสหชานั่นหมายถึงว่าการเงินเนี่ยได้จากการติดต่อได้จากการเดินทางได้จากการประชาสัมพันธ์ได้จากการโปรโมทได้จากการยิง ad โฆษณาคือโปรโมทนะอยากได้เงินก็พยายามโปรโมทเข้าไว้นะโปรโมทเข้าไว้ นะตามจริตตาม วิถีชีวิตของเราตาม ที่เราทำได้อะนะเราก็ลองดูว่าพอจะทำอะไรได้บ้างแค่นั้นเราก็ได้เงินแล้วนะเพราะเงินมันอยู่ในสังคมไงก็ทำให้สังคมเขาชอบเรา เขาชอบเรามันก็ได้เงินประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไร นะก็ความรู้ความสามารถไปเรียนรู้นะบางทีคนแบบอยากจะ เล่น เขาเรียกสื่อแอปพลิเคชันต่างๆเนาะ ก็ลองดูซิว่าเขาเล่นกันยังไงแล้วก็ไปเรียนรู้ให้ชำนาญการลองทำเดี๋ยวคุณก็สำเร็จเองนะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่รู้ลึกรู้จริงนะเพราะนางโสรสวดีเนี่ยเป็นภรรยาของพระพรหมแล้วก็มีโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยตำรานะแล้วท่านก็เป็นคนที่มีความชำนาญเก่งนะครับรอบรู้ นะนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณจะอยากจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องรู้ลึกรู้จริงแค่นั้นเองก็สำเร็จแล้วครับทุกเรื่องการเงินก็จะไหลมาเทมากันเลยทีเดียวเนาะเพราะการที่ดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นสหชาติได้ไพ่พระนางโสรสตรีเนี่ยถือว่าดีมากเลย เดี๋ยวเรามาดูไพ่เสริมโอ้โห อังคารกับดาวศุกร์ พระศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะครับนั่นก็หมายความว่าการเงินเกิดแน่นะครับแต่ก็ต้องเป็นในลักษณะของ การพึ่งพาอาศัยกันในลักษณะต่างๆเป็นเหมือนแบบเป็นคู่มิตรคุณได้ผมได้การติดต่อไปติดต่อเขาไปอะไรเขาก็มีน้ำร้อนน้ำใช้เขาหน่อยนะเพราะคู่นี้เป็นคู่แบบรักกันมากเลยเนี่ยนะพระศุกร์กับพระอังคารเนี่ย นะก็คือแต่ว่ารักกันในลักษณะแบบกินเที่ยวดื่มหรือแบบเฮไหนเฮนั่นนะ แบบ ออกแนวประมาณว่าแบบความสุขอะไรประมาณนี้ นะแต่ว่ามันคนละอย่างกับเสาราหูนะอันนั้นก็ร่วมหัวจมท้ายเลย เพื่อนถูกเพื่อนผิดหรืออะไรเงี้ยก็ว่าไปอย่างแต่อันนี้คือไปกันแบบ สนุกอ่ะมีความสุขอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองดูนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะครับถ้าเกิดท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าผ่านช่องทาง Super Thanks อาจารย์ก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าให้ดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ